ในเช้าวันที่เหมือนจะธรรมดาแต่กลับซ่อนบางอย่างที่เหนือความคาดหมายไว้ เด็กหนุ่มผู้มีหัวใจอ่อนโยนเดินลัดเลาะไปตามฟุตบาทที่เต็มไปด้วยผู้คน แสงแดดยามเช้าตกกระทบอาคารสูงราวกับประกาศว่าทุกชีวิตกำลังเริ่มต้นใหม่ ขณะที่เขากำลังจะก้าวผ่านซอยหนึ่ง ร่างของชายชราก็ทรุดลงต่อหน้าโดยไม่ทันตั้งตัว เสียงผู้คนรอบข้างดังขึ้นแต่กลับไม่มีใครก้าวเข้ามาใกล้ เขารีบวิ่งไปหาโดยไม่ลังเล ประคองไหล่ชายชราที่กำลังหอบหายใจอย่างลำบาก มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่สายตากลับมั่นคงเต็มไปด้วยความห่วงใย ชายชราพยายามพูดแต่เสียงสั่นพร่าจนฟังแทบไม่รู้เรื่อง เขายื่นหน้าเข้าใกล้เพื่อฟังทุกคำแม้เป็นเพียงเสียงกระซิบที่ขาดหาย ลมอุ่นพัดผ่านแต่บรรยากาศรอบตัวกลับตรึงแน่นด้วยความตึงเครียด เขาเรียกให้คนช่วยแต่ผู้คนเพียงหันมองแล้วเดินต่อ จนในที่สุดเขาตัดสินใจทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะต้องเหนื่อยแค่ไหนเขาไม่ยอมปล่อยมือจากชายชราแม้เสี้ยววินาทีเดียว เขาพยุงชายชราลุกขึ้นอย่างระมัดระวัง แม้รองเท้าของทั้งคู่จะเปื้อนฝุ่นแต่หัวใจของเด็กหนุ่มกลับใสสะอาดกว่าที่เคย และในวินาทีนั้นเองเขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวของวันนี้ กำลังจะนำพาเขาเข้าสู่เหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลเขาค่อยๆพาชายชราไปนั่งพักใต้ร่มเงาหน้าร้านค้าเล็กๆลมหายใจของชายชรายังคงติดขัดแต่ดวงตาเริ่มกลับมามีโฟกัสขึ้นทีละน้อย เด็กหนุ่มยื่นขวดน้ำให้เขาช่วยเปิดฝาให้อย่างเบามือราวกับกลัวว่าชายชราจะเจ็บ ชายชราจิบเพียงเล็กน้อยก่อนจะมองหน้าเด็กหนุ่มอย่างซาบซึ้ง แววตาที่เคยอ่อนแรงเริ่มมีประกายบางอย่างที่เด็กหนุ่มไม่เข้าใจ คล้ายจะขอบคุณแต่ก็คล้ายกำลังพยายามบอกความลับบางอย่าง แต่ยังไม่ทันที่ชายชราจะพูดจบ จู่ๆโทรศัพท์ของเด็กหนุ่มก็ดังขึ้น เขาเห็นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วหน้าเสียเล็กน้อย เป็นสายจากงานพิเศษที่เขาต้องเข้าไปทำเพื่อเก็บเงินเรียนต่อ เขามองชายชราที่นั่งอยู่ตรงหน้า ความลังเลก่อตัวในใจจะไปหรือจะอยู่ช่วยต่อดี แม้จะไม่ใช่คนในครอบครัวแม้จะเป็นเพียงคนแปลกหน้า แต่หัวใจของเขากลับไม่ยอมเดินจากไปง่ายๆชายชรากุมมือเขาไว้ มือที่สั่นน้อยๆแต่เต็มไปด้วยแรงบอกเล่าถึงความต้องการ อย่าไปอยู่กับฉันก่อนเสียงแผ่วเบาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เด็กหนุ่มกลืนน้ำลาย รู้ดีว่าถ้าไม่ไปทำงานวันนี้เขาอาจถูกหักเงิน แต่ถ้าทิ้งชายชราไว้เขาคงไม่มีวันให้อภัยตัวเอง เขาหายใจเข้าลึกๆตัดสินใจบางอย่างที่แม้เขาเองยังไม่แน่ใจว่าจะต้องเผชิญอะไรต่อจากนี้ และทันใดนั้นเองเสียงสตาร์ทเครื่องรถหรูคันหนึ่งดังขึ้นไม่ไกล ประตูรถเปิดออกก่อนที่บุคคลสำคัญบางคนจะก้าวลงมาอย่างเร่งรีบ โดยที่เด็กหนุ่มไม่รู้เลยว่า คนคนนี้จะนำพาเขาไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ชายคนสำคัญคนนั้นรีบเดินเข้ามาใบหน้าคมเข้มแววตาหนักแน่นจนใครก็มองออกว่าไม่ใช่คนธรรมดา ผู้ติดตามสองสามคนตามมาอย่างเร่งรีบ แต่เขายกมือห้ามทันทีเมื่อเห็นชายชรากับเด็กหนุ่มนั่งอยู่บนฟุตบาท เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองชายแปลกหน้าในสูทราคาแพง หัวใจเต้นแรงอย่างไม่รู้สาเหตุ เขารู้สึกได้ทันที โลกของคนคนนี้ช่างต่างจากเขาเหลือเกิน ชายในสูทหยุดอยู่ตรงหน้า ก้มลงช้าๆก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทั้งสุภาพและสั่นไหวอยู่ลึกๆ พ่อครับ ผมตามหาท่านทั้งวัน เด็กหนุ่มเบิกตากว้าง ชายชราที่เขาช่วยไว้คือพ่อของชายหนุ่มผู้ทรงอิทธิพลคนนี้ ผู้ติดตามคนหนึ่งกระซิบแผ่วๆ นั่นคุณปรินลูกชายเจ้าของบริษัทใหญ่ทั้งประเทศรู้จักเขา แต่เด็กหนุ่มแทบไม่ได้ยินอะไร เขามองคนทั้งสองพ่อลูกที่กำลังค่อยๆโอบกอดกัน ชายชราเอื้อมแตะหน้าอกลูกชายเบาๆราวกับสื่อว่าตัวเองปลอดภัยเพราะเด็กหนุ่มคนนี้ แล้วสายตาของปรินก็หันมาหาเขา สายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณและบางอย่างที่ยากจะอธิบาย คุณช่วยพ่อของผมไว้ ปรินพูดช้าๆทุกคำหนักแน่น ผมอยากตอบแทนไม่ใช่เพราะมารยาทแต่เพราะคุณทำในสิ่งที่หลายคนคงเดินหนี เด็กหนุ่มรีบส่ายหัว ไม่ต้องตอบแทนหรอกครับผมก็แค่ทำในสิ่งที่ควรทำเท่านั้น แต่ปรินกลับยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่ได้ดูเหนือกว่าหรือเวทนา แต่เป็นรอยยิ้มที่มองเห็นคุณค่าของใครสักคนอย่างจริงใจ บางครั้งสิ่งที่คนธรรมดาทำ ปรินเอ่ย สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตของใครบางคนได้ สายลมอ่อนๆพัดผ่านขณะที่คำพูดนั้นก้องอยู่ในหัวเด็กหนุ่ม เขาไม่รู้ว่าชีวิตเขากำลังจะพาไปที่ไหน แต่ความรู้สึกประหลาดบางอย่างบอกเขาว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น และทุกอย่างหลังจากนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปปรินมองเด็กหนุ่มตรงหน้าอย่างพินิจ ยิ่งเขาสังเกตยิ่งรู้สึกได้ว่าเด็กคนนี้แตกต่างจากคนที่เขาเคยพบมา ไม่มีความกลัว ไม่มีความประจบ มีแต่ความจริงใจที่หาได้ยากในโลกของคนมีอำนาจ ชายชราพยายามลุกขึ้นแต่ขาอ่อนแรง เด็กหนุ่มรีบประคองทันที และนั่นทำให้ปรินยิ่งเห็นความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กคนนี้ชัดขึ้นกว่าเดิม ให้ผมช่วยครับคุณลุงค่อยๆนะครับ เสียงของเด็กหนุ่มนุ่มนวลจนคนฟังรู้สึกอบอุ่น ปรินยืนดูภาพนั้นเงียบๆ เหมือนเวลารอบตัวช้าลงโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเขาที่มักถูกวางกรอบด้วยงานตัวเลขและความคาดหวังกลับเต้นในจังหวะแปลกใหม่ เมื่อทั้งสามเดินมาถึงรถหรูที่จอดรออยู่ ผู้ติดตามรีบเปิดประตูให้แต่ปรินยกมือห้าม เขาหันไปหาเด็กหนุ่มอีกครั้ง สายตาจริงจังมากกว่าครั้งก่อน บอกผมได้ไหมชื่ออะไร เด็กหนุ่มก้มศีรษะอย่างเก้อเขิน ผมชื่อคิมครับ ชื่อเรียบง่ายธรรมดา แต่สำหรับปรินมันกลับติดหูอย่างประหลาด ชายชราหัวเราะเบาๆ เจ้านี่ใจดีมากนะปรินถ้าไม่ได้เขาป่านนี้พ่อคงยังนั่งอยู่กลางถนนนั่นแหละ คำพูดนั้นทำให้ปรินยิ่งแน่ใจในความคิดบางอย่างที่กำลังวิ่งอยู่ในหัว เขาเดินเข้าไปใกล้คิมทีละก้าว ระยะห่างระหว่างคนสองโลกค่อยๆหายไป คิม น้ำเสียงของปรินฟังดูอ่อนลงกว่าที่เขาเคยใช้กับใคร ผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ คิมชะงัก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่คิดว่าคนระดับนี้จะพูดประโยคแบบนี้กับเขา และก่อนเขาจะตอบ ปรินก็พูดต่อด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่ยากจะปฏิเสธ พรุ่งนี้คุณพอจะมีเวลาให้ผมไหม หัวใจของคิมเต้นแรงจนเขาแทบไม่ได้ยินเสียงรถที่แล่นผ่าน เขาไม่รู้ว่าโชคชะตากำลังจะพาเขาไปที่ไหน แต่ลึกๆแล้ว เขารู้ว่าพรุ่งนี้ จะเป็นวันหนึ่งที่เขาไม่มีวันลืมคิมยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง ไม่ใช่เพราะลังเล แต่เพราะไม่เคยมีใครถามเขาด้วยน้ำเสียงที่เห็นคุณค่าในตัวเขาแบบนั้นมาก่อน ลมอ่อนๆพัดผ่านหน้าทั้งคู่ แต่ทำไมกันนะ มันกลับรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวอุ่นขึ้นอย่างประหลาด คิมสูดลมหายใจช้าๆก่อนตอบ ผมมีเวลาครับ เพียงประโยคสั้นๆ รอยยิ้มบนใบหน้าของปรินก็ผ่อนคลายลง รอยยิ้มที่ทั้งจริงใจและอ่อนโยนจนคิมต้องเบือนสายตาเพราะมันทำให้หัวใจเขาวูบไหวอย่างไม่เข้าใจ ปรินพยักหน้าเบาๆดีงั้นเดี๋ยวผมให้คนของผมไปรับคุณ คิมรีบส่ายหน้า ไม่เป็นไรครับคุณไม่ต้องลำบากผมไปเองได้ ปรินเลิกคิ้วเหมือนรู้สึกประหลาดใจกับคำพูดตรงไปตรงมานั้น เขาชินกับคนที่รีบคว้าโอกาสรีบเอาใจรีบอยากใกล้ชิด แต่คิมกลับเป็นคนแรกที่กล้าปฏิเสธความสะดวกสบายจากเขา งั้นปรินพูดช้าๆเรามาเจอกันที่เดิมแล้วกัน คิมยิ้มบางๆครับผมจะมาแน่นอน ชายชราที่อยู่ด้านหลังยิ้มกว้าง ดวงตาเต็มไปด้วยความเอ็นดูทั้งต่อปรินและเด็กหนุ่มที่ช่วยเขาไว้ ปรินพ่อว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ ปรินหัวเราะเบาๆผมก็เริ่มคิดแบบนั้นเหมือนกันครับพ่อ ก่อนขึ้นรถปรินหันกลับมามองคิมอีกครั้ง สายตาคู่นั้น เหมือนจะบอกอะไรบางอย่างที่คิมไม่กล้าทำความเข้าใจ รถหรูค่อยๆเคลื่อนออกไป แต่คิมยังยืนมองตามจนท้ายรถลับสายตา หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่เคยมีวันที่เริ่มต้นธรรมดา แต่จบลงด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนโลกทั้งใบของเขาได้ขนาดนี้มาก่อน เขาก้มลงมองมือของตัวเอง มือที่เพิ่งช่วยคนแปลกหน้าคนนั้นไว้ มือที่ไม่รู้ทำไมตอนนี้กลับสั่นเล็กน้อย และในความเงียบของถนนยามค่ำ คิมก๊อตไม่ได้ที่จะถามตัวเองเบาๆผมกำลังจะเข้าไปในโลกแบบไหนกันแน่นะ เขาไม่รู้คำตอบ เขารู้เพียงอย่างเดียว พรุ่งนี้จะไม่ใช่วันธรรมดาอีกต่อไปเช้าวันถัดมา คิมตื่นขึ้นเร็วกว่าปกติอย่างประหลาด ไม่ใช่เพราะเสียงรถหรือเพราะความวุ่นวายของตรอกแคบๆที่เขาอยู่ แต่เพราะหัวใจเขายังติดอยู่กับรอยยิ้มของชายคนนั้น ปรินชายแปลกหน้าที่ไม่รู้ว่าทำไม เพียงแค่สบตาไม่กี่ครั้ง กลับทำให้โลกทั้งใบของคิมเหมือนสว่างขึ้น คิมล้างหน้าอย่างลวกๆจัดเสื้อผ้าธรรมดาที่ดีที่สุดที่เขามี ซึ่งก็คือเสื้อเชิ้ตซีดๆกับกางเกงที่ซ่อมหลายรอบ แต่เขาก็พยายามทำให้ตัวเองดูเรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขามองตัวเองในกระจกเก่าๆ และพึมพำเบาๆ หวังว่าฉันจะไม่ดูแย่จนเกินไปนะ เมื่อถึงที่นัดหมาย ปรินยังไม่มา คิมยืนรออย่างสงบพยายามไม่คิดมาก แต่ยิ่งเวลาผ่านไปหัวใจก็ยิ่งเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะความกังวล แต่เพราะความคาดหวังบางอย่างที่เขาไม่กล้าเอ่ยชื่อ จนกระทั่งเสียงรถยนต์คันหนึ่งค่อยๆชะลอจอดตรงหน้าเขา ประตูเปิดออก และปรินก็ก้าวลงมา วันนี้เขาไม่ได้ใส่สูทแพงลิบ แต่ใส่เสื้อเชิ้ตเรียบๆกับกางเกงสีเข้ม เรียบง่ายอย่างจงใจ เหมือนอยากให้คิมรู้ว่าเขาไม่ได้มาในฐานะคนมีเงิน แต่ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง สายตาของปรินส่องประกายบางอย่างเมื่อเขาเห็นคิม เหมือนความดีใจที่ซ่อนไว้ไม่มิด คุณมาจริงๆด้วย ปรินพูดเบาๆ คิมหัวเราะ ผมสัญญาและนี่ครับ ปรินยกยิ้มน้อยๆ ยิ้มที่ทำให้คิมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ไปกันไหม ปรินถาม วันนี้ผมอยากให้คุณเห็นอะไรบางอย่าง คิมเลิกคิ้ว อะไรเหรอครับ ปรินไม่ตอบ แต่เขาเดินเข้าไปใกล้ ใกล้จนคิมต้องเผลอกลั้นหายใจ ปรินโน้มตัวลงเล็กน้อย เสียงของเขาแผ่วแต่ชัดเจน บางอย่างที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณมีค่ามากกว่าที่คุณคิด หัวใจของคิมเต้นแรงจนเขาแทบยืนไม่ไหว เขาไม่รู้ว่าปรินกำลังจะพาเขาไปที่ไหน หรือจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่ชัดคือ วันนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาอย่างถาวรปรินจับมือคิมอย่างอ่อนโยน แล้วเดินนำเขาไปตามถนนเล็กๆที่คุ้นตาแต่วันนี้กลับรู้สึกไม่เหมือนเดิม คิมพยายามสังเกตทุกอย่างรอบตัว แต่สายตาของเขากลับหลุดไปที่มือของตัวเองที่อยู่ในมือของปริน ที่นี่ผมอยากให้คุณเห็นสิ่งที่ผมทำเพื่อคนอื่น ปรินพูดเบาๆขณะเดิน คิมมองหน้าเขา คนอื่น เขาเอ่ยด้วยความสงสัย ปรินพยักหน้าเล็กน้อย ใช่ บางครั้งเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะเรามัวแต่โฟกัสเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง มันไม่ใช่สถานที่หรูหราแต่กลับอบอุ่น เป็นศูนย์เล็กๆ ที่ช่วยเหลือคนยากไร้และเด็กๆ ที่อยู่ในชุมชน คิมเงยหน้ามอง เด็กๆ วิ่งเข้ามาหาและทักทายปรินด้วยรอยยิ้มกว้าง คิมแทบกลั้นความตื้นตันไม่อยู่ นี่ทั้งหมดนี้คุณทำเองเหรอ คิมถามเสียงสั่น ปรินพยักหน้าอีกครั้ง ผมแค่ต้องการให้คนอื่นได้รู้สึกว่าพวกเขามีค่าเหมือนกับที่คุณกำลังจะได้รู้วันนี้ คิมยืนอึ้งอยู่สักครู่ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเปิดออก ไม่ใช่เพราะความมั่งคั่งหรือความสำเร็จ แต่เพราะความตั้งใจและหัวใจที่จริงใจของปริน ปรินจับมือเขาอีกครั้ง สายตาของเขาจริงจังแต่ก็อบอุ่น คิม ผมอยากให้คุณจำไว้ว่าคุณมีค่าและโลกนี้จะดีกว่าเพราะคุณมีอยู่ หัวใจของคิมเต้นแรง น้ำตาแทบจะไหลออกมา ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะความเข้าใจบางอย่าง ว่าเขาไม่เคยถูกมองข้าม และมีคนที่เชื่อในตัวเขา จริงๆ ปรินยิ้มอีกครั้ง ยิ้มที่ทำให้คิมรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ และในช่วงเวลานั้นคิมตัดสินใจ เขาจะไม่ปล่อยให้ชีวิตของตัวเองหมุนวนไปอย่างไร้ค่าอีกต่อไป ขอบคุณ คิมพูดเสียงเบาสำหรับทุกอย่างและสำหรับการทำให้ผมเชื่อในตัวเองอีกครั้ง ปรินกุมมือเขาแน่นขึ้น และนี่แค่เริ่มต้นนะคิม สิ่งที่ดีที่สุดยังรอเราอยู่ข้างหน้า คิมยิ้มตอบ หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง และเขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนไปอย่างแท้จริงคิมและปรินใช้เวลาเดินชมศูนย์เล็กๆนั้นด้วยกัน คิมเห็นเด็กๆเล่นหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน หัวใจของเขาอบอุ่นขึ้นทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มเหล่านั้น เหมือนโลกทั้งใบไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเองอีกต่อไป คุณอยากลองช่วยผมสอนเด็กๆไหม ปรินถาม คิมชะงักเล็กน้อย ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ ปรินยิ้มบางๆ ไม่เป็นไร แค่คุณอยู่ตรงนี้และตั้งใจจริงก็พอแล้ว คิมพยักหน้า เขาเข้าไปนั่งกับเด็กๆ ปรินคอยอยู่ข้างๆช่วยอธิบายและส่งรอยยิ้มให้คิม ตอนแรกคิมรู้สึกเกรง แต่เมื่อเด็กๆเริ่มเข้ามาหาและเรียกชื่อเขา หัวใจของคิมก็ละลาย เขารู้สึกว่าเขาสำคัญต่อใครบางคนจริงๆ หลังจากกิจกรรมเสร็จ ปรินพาคิมนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ สายลมเย็นพัดผ่าน คิมมองหน้าเขา วันนี้ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ปรินเงยหน้ามองเขา นั่นแหละสิ่งที่ผมอยากให้คุณรู้สึก คิมหัวใจเต้นแรง และคราวนี้ไม่ใช่เพราะความประหม่า แต่เป็นความตื่นเต้นที่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาหันไปสบตาปริน แล้วชีวิตใหม่ของผมจะเริ่มยังไงดีครับ ปรินยิ้มแบบที่ทำให้หัวใจคิมแทบหยุดเต้น เริ่มจากอยู่กับปัจจุบันเชื่อใจตัวเองและให้ผมอยู่ข้างๆคุณ คิมพยักหน้า ความหวังและความกล้าผสมผสานกันในหัวใจ เขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ปรินค่อยๆเอื้อมมือมาจับมือคิมอีกครั้ง และครั้งนี้คิมไม่ปล่อยมือ เขาอยากให้ช่วงเวลานี้คงอยู่ตลอดไป และรู้ว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปไปสู่สิ่งที่ดีกว่าวันต่อมาคิมเริ่มตื่นเช้าเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกังวล แต่เป็นเพราะความตื่นเต้นที่อยากเจอปรินและอยากใช้ชีวิตให้มีค่า พวกเขาเดินทางไปศูนย์อีกครั้งคราวนี้คิมไม่ได้แค่เฝ้ามอง เขาลองช่วยจัดกิจกรรมเล่าเรื่องให้เด็กๆฟัง เด็กๆมองเขาด้วยความสนใจรอยยิ้มของพวกเขาทำให้หัวใจคิมเต็มไปด้วยความสุข เขาเริ่มเข้าใจว่าการให้ความสำคัญกับคนอื่นก็ทำให้ชีวิตตัวเองมีความหมาย ปรินยืนอยู่ข้างๆ คอยสังเกตทุกครั้งที่คิมทำสิ่งดีๆ แล้วก็ยิ้มบางๆเมื่อเห็นคิมเริ่มมั่นใจ คุณเก่งกว่าที่คุณคิดนะคิม ปรินพูด คิมหน้าแดงเล็กน้อย ก็พอมีคุณอยู่ข้างๆผมเลยกล้า สายตาของทั้งคู่สบกัน และครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วครู่ แต่เป็นความเชื่อใจความอบอุ่น และความผูกพันที่กำลังเติบโต หลังจากกิจกรรมเสร็จพวกเขานั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ปรินเปิดใจเล่าเรื่องราวในชีวิตตัวเอง คิมฟังด้วยความสนใจและตื้นตันใจ เขาเริ่มเห็นว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนมีค่าในแบบของตัวเอง คิมหันไปมองปริน ผมอยากเป็นแบบคุณ อยากช่วยเหลือคนอื่นได้แบบคุณ ปรินยิ้ม คุณทำได้อยู่แล้ว แค่เริ่มก้าวทีละก้าว ผมจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ คิมรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจ และคราวนี้เขาไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เขารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และทุกก้าวต่อจากนี้เขาไม่ได้เดินคนเดียววันถัดมาคิมเริ่มตื่นเช้าเหมือนทุกครั้งแต่วันนี้เขาไม่รีบร้อนออกไปทำงานตามปกติ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเปิดกว้างขึ้นและทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ปรินรออยู่ที่ศูนย์เหมือนเคย แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เพียงแค่พามาคิมชมศูนย์เด็กๆ เขาให้คิมลองมีส่วนร่วมจริงๆ คิมเริ่มจากงานง่ายๆเช่นช่วยแจกอาหารให้คำแนะนำเด็กๆหรือแม้แต่เล่นเกมกับพวกเขา ทุกครั้งที่เด็กๆหัวเราะหรือเรียกชื่อเขาคิมรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงด้วยความสุข คุณดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคิม ปรินพูด คิมยิ้มเขิน ผมแค่รู้สึกสนุกครับ ใช่แล้วความสุขเกิดจากการให้มากกว่าการรับ ปรินกล่าว คิมพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตอนนี้เขาเริ่มรู้ว่าการได้ทำให้คนอื่นมีความสุขมันทำให้ชีวิตของตัวเองมีค่าอย่างแท้จริง ช่วงบ่ายหลังจากเด็กๆกลับบ้าน คิมและปรินนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ปรินหันมามองคิม คุณเห็นไหมแค่คุณมาอยู่ตรงนี้โลกใบนี้ก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแล้ว คิมมองเขา และผมอยากให้มันเปลี่ยนไปมากกว่านี้ครับ ปรินยิ้ม ผมรู้ว่าคุณทำได้เพราะหัวใจคุณใหญ่พอ คิมรู้สึกถึงความอบอุ่นลึกๆสายตาของปรินไม่ใช่แค่สายตาของคนที่ชื่นชม แต่เป็นสายตาที่เชื่อมั่นและไว้วางใจในตัวเขา และคิมก็เริ่มเชื่อมั่นในตัวเองเช่นกัน เมื่อดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า คิมรู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังเริ่มต้นใหม่ เขาไม่ใช่คนเดิมที่เคยสงสัยค่าของตัวเองอีกต่อไป เพราะวันนี้เขาได้เรียนรู้ว่าการให้ความหวังและความเชื่อใจ สามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้อย่างแท้จริง ปรินจับมือเขาอีกครั้ง พร้อมหรือยังสำหรับชีวิตที่ดีกว่าครับคิม คิมกุมมือนั้นแน่น พร้อมแล้วครับพร้อมที่จะก้าวไปกับคุณ และในช่วงเวลานั้น ทั้งสองรู้ว่าไม่มีอะไรจะหยุดยั้งความหวังและความสัมพันธ์ที่กำลังเบ่งบานนี้ได้วันต่อมาคิมตื่นเช้าเหมือนทุกวันแต่วันนี้มีแรงขับเคลื่อนใหม่ในใจ เขาไม่รีบออกจากบ้านแต่ใช้เวลาทำความเรียบร้อยเตรียมตัวให้พร้อม เขาเลือกเสื้อผ้าที่เรียบง่ายแต่สะอาดสะอ้าน เพราะวันนี้เขาอยากให้ตัวเองดูดีที่สุดสำหรับตัวเองและสำหรับปริน เมื่อมาถึงศูนย์เด็กๆวิ่งเข้ามาทักทายเขา คิมยิ้มกว้างเขารู้สึกว่าการมาที่นี่ไม่ใช่ภาระแต่เป็นความสุข ปรินสังเกตเขาอยู่ข้างๆคุณเปลี่ยนไปนะคิมปรินพูดเบาๆคิมหันไปมองเขา ผมรู้สึกว่าชีวิตผมมีค่าแล้วครับ ปรินพยักหน้า นั่นแหละสิ่งที่ผมอยากให้คุณรู้สึก คิมเริ่มมีส่วนร่วมในกิจกรรมมากขึ้น เขาไม่เพียงช่วยสอนเด็กๆแต่ยังช่วยวางแผนกิจกรรมใหม่ๆเด็กๆหัวเราะสนุกสนานและรอยยิ้มของพวกเขาทำให้คิมตระหนักว่าการให้ความสุขแก่คนอื่นก็เป็นการให้ชีวิตตัวเองด้วย ช่วงบ่ายปรินพาคิมเดินชมรอบชุมชน คุณเห็นไหมแค่เราใส่ใจและช่วยเหลือคนรอบตัวชีวิตของเราเองก็เปลี่ยนไปปรินพูด คิมมองไปรอบตัว เห็นบ้านเรือนเก่าๆแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เขาพยักหน้า ใช่ผมเข้าใจแล้วครับผมอยากทำให้โลกของผมและของคนอื่นดีขึ้น ปรินยิ้มอ่อนๆแล้วเอื้อมมือมาจับมือเขา และผมจะอยู่ข้างๆคุณทุกก้าวของการเริ่มต้นใหม่ คิมกุมมือเขาแน่น ขอบคุณครับที่ทำให้ผมเชื่อมั่นอีกครั้ง ตอนเย็นขณะที่ดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า คิมรู้สึกถึงความสงบและความหวัง เขาไม่กลัวอนาคตอีกต่อไป เพราะตอนนี้เขามีใครสักคนที่เชื่อในตัวเขาและเขาเองก็เริ่มเชื่อในตัวเองแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายความหวัง และความรักที่ค่อยๆเบ่งบานอย่างเงียบๆแต่มั่นคงวันรุ่งขึ้นคิมตื่นเช้าเช่นเคยแต่วันนี้หัวใจเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและแรงบันดาลใจ เขารู้ว่าตัวเองกำลังอยู่บนเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เขาเลือกเองและไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว ที่ศูนย์เด็กๆต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มกว้างและเสียงหัวเราะ คิมหัวเราะตามไปด้วย ครั้งนี้เขาไม่ได้แค่เป็นผู้สังเกต แต่ลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง จากการช่วยสอนเด็กๆ จัดกิจกรรมจนถึงการสร้างสรรค์เกมเล็กๆ ทุกอย่างทำให้เขารู้สึกถึงคุณค่าและความหมายของตัวเอง ปรินยืนอยู่ข้างๆคอยสังเกต และเมื่อเห็นคิมช่วยเด็กๆอย่างเต็มที่เขาก็ยิ้มอย่างพอใจ คุณเก่งกว่าที่คุณคิดนะคิม ปรินพูด คิมหน้าแดงเล็กน้อย ก็พอมีคุณอยู่ข้างๆผมผมเลยกล้า ปรินยิ้มอ่อนๆ ผมแค่เชื่อว่าคุณทำได้ คุณเชื่อในตัวเองแล้วหรือยัง คิมมองไปรอบตัวเด็กๆหัวเราะและเล่นกันอย่างสนุกสนาน หัวใจเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง ตอนนี้ผมเริ่มเชื่อแล้วครับ เขาตอบ ปรินจับมือเขาแน่น ดี เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของชีวิตคุณ ช่วงบ่ายพวกเขาเดินไปยังสวนสาธารณะใกล้ๆ คิมเริ่มเล่าไอเดียใหม่ๆ เกี่ยวกับกิจกรรมสำหรับเด็กๆ ปรินฟังด้วยความสนใจและคอยให้คำแนะนำ คุณมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะคิม คิมยิ้มเขิน ก็วันนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า อยากทำอะไรดีๆให้คนอื่น ปรินโน้มตัวลงมาพูดเบาๆ และนี่แหละสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจากเมื่อก่อน คิมสบตาเขา หัวใจเต้นแรง เขารู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ตัวเขา แต่รวมถึงชีวิตของเขาและความสัมพันธ์กับปรินด้วย เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลับฟ้า คิมและปรินนั่งมองท้องฟ้าไปด้วยกัน ทั้งสองไม่จำเป็นต้องพูดอะไร เพราะพวกเขาเข้าใจว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มขึ้นแล้ว และครั้งนี้คิมจะไม่เดินคนเดียวอีกต่อไปสัปดาห์ต่อมาคิมเริ่มปรับชีวิตตัวเองอย่างจริงจัง เขาไม่ได้แค่ช่วยเด็กๆในศูนย์ แต่เริ่มคิดโปรเจกต์เล็กๆ เพื่อชุมชนรอบๆตัว ปรินคอยอยู่ข้างๆคอยให้คำแนะนำและบางครั้งก็ช่วยผลักดันให้คิมกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ วันหนึ่งคิมตัดสินใจจัดกิจกรรม วันแห่งความสุข ให้เด็กๆ เขาเตรียมของเล่นหนังสือและอาหารเล็กๆ ปรินยิ้มและพูดเบาๆ นี่แหละสิ่งที่คุณทำด้วยหัวใจ คิมรู้สึกตื้นตัน ไม่ใช่เพราะคำชม แต่เพราะเขาเห็นรอยยิ้มของเด็กๆ ที่สนุกสนานและตื่นเต้น หลังจากกิจกรรมจบคิมนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ปรินนั่งลงข้างๆ สายลมเย็นพัดผ่าน คิมมองหน้าเขา ผมไม่เคยคิดว่าการช่วยคนอื่นจะทำให้ผมมีความสุขขนาดนี้ ปรินยิ้ม ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการให้ไม่ใช่การรับ คิมหันไปสบตาปริน และการมีคุณอยู่ข้างๆก็ทำให้ผมกล้าอีกด้วย ปรินโน้มตัวเข้ามาใกล้ คิม คุณไม่ต้องกลัวอีกแล้ว เพราะเราจะเดินไปด้วยกัน คิมยิ้ม หัวใจเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น และครั้งนี้เขารู้แน่ชัดแล้วว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ทุกความพยายามทุกรอยยิ้มทุกการให้กำลังสร้างชีวิตใหม่ของเขา ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายความหวังและความรักที่กำลังค่อยๆเบ่งบาน และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ของคิม บทที่เขาเป็นคนสร้างเอง พร้อมปรินเคียงข้างไม่ใช่แค่ความรักแต่เป็นแรงบันดาลใจให้ก้าวต่อไป ชีวิตของเขากำลังกลายเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวังอย่างแท้จริงเดือนต่อมาชีวิตของคิมเริ่มมีรูปเป็นร่างมากขึ้น เขาไม่ใช่แค่ผู้ช่วยในศูนย์อีกต่อไปแต่เริ่มมีไอเดียจัดกิจกรรมและโครงการเพื่อชุมชนอย่างต่อเนื่อง เด็กๆเริ่มจำชื่อเขาได้ทุกคนและรอคอยวันที่คิมจะมาถึงด้วยความตื่นเต้น ปรินยังคงอยู่ข้างๆคอยสังเกตคอยให้คำแนะนำ แต่คราวนี้เขาไม่ต้องสอนคิมมากนัก เพราะคิมเริ่มมีความคิดริเริ่มของตัวเอง และสิ่งที่ทำให้ปรินพอใจที่สุด คือเห็นคิมกล้าที่จะเป็นตัวเอง วันหนึ่งหลังจากช่วยเด็กๆจัดกิจกรรมเสร็จ คิมและปรินเดินออกมาในสวนสาธารณะ คิมมองท้องฟ้า ผมไม่เคยคิดว่าชีวิตผมจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ ปรินยิ้มบางๆ ทุกอย่างเริ่มจากความตั้งใจของคุณเองผมแค่ช่วยคุณเห็นมัน คิมหันไปมองปริน และคุณก็เชื่อใจผมทำให้ผมกล้าและเชื่อในตัวเอง ปรินเอื้อมมือมากุมมือเขา ใช่เพราะผมรู้ว่าคุณทำได้และผมอยากอยู่ข้างๆคุณทุกก้าวของการเริ่มต้นใหม่ หัวใจของคิมเต้นแรง ครั้งนี้ไม่ใช่ความตื่นเต้นชั่วครู่แต่เป็นความมั่นใจและความอบอุ่นที่ลึกซึ้ง เขารู้แล้วว่าชีวิตของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแต่ขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง และมีปรินอยู่เคียงข้างคอยสนับสนุนและเชื่อใจ เมื่อดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า คิมและปรินนั่งเงียบๆฟังเสียงลมและหัวเราะของเด็กๆจากระยะไกล คิมรู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาทำคุ้มค่า ทุกยิ้มทุกความพยายามกำลังสร้างชีวิตใหม่ให้เขาอย่างแท้จริง และในใจของเขา ความหวังความรักและความหมายกำลังเบ่งบานอย่างมั่นคง คิมรู้แล้วว่า นี่คือชีวิตที่เขาอยากมี และไม่มีอะไรจะหยุดยั้งเขาและปรินจากการเดินไปด้วยกันบนเส้นทางนี้หลังจากเดือนหลายเดือนของความพยายามและการเปลี่ยนแปลง คิมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง มองโลกด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวังและให้คุณค่ากับทุกคนรอบตัว ศูนย์เด็กๆที่เขาเริ่มช่วยเหลือเล็กๆกลายเป็นสถานที่อบอุ่น เด็กๆหัวเราะมีชีวิตชีวาและคอยรอคอยคิมด้วยรอยยิ้มกว้าง คิมรู้แล้วว่าการให้และดูแลผู้อื่นไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตคนอื่น แต่ยังเปลี่ยนชีวิตเขาเองด้วย ปรินยังคงอยู่ข้างๆคอยสนับสนุนเชื่อใจและรักเขา และคิมก็เริ่มเปิดใจเต็มที่ รู้สึกมั่นคงและปลอดภัยมากกว่าที่เคย ในวันหนึ่งหลังกิจกรรมเสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องในศูนย์ คิมและปรินนั่งมองกันอย่างเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำพูดใดๆ เพราะทั้งสองรู้ว่าพวกเขาได้พบกันในเวลาที่เหมาะสม และพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันในทุกเส้นทางของชีวิต คิมยิ้มมองปริน หัวใจเขาเต็มไปด้วยความหวังและความรัก นี่แหละชีวิตของผม เขาคิดในใจ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและความรักที่แท้จริง ดวงอาทิตย์ค่อยๆลับฟ้า แสงอุ่นส่องกระทบสองร่างที่นั่งอยู่ด้วยกัน เหมือนสัญลักษณ์ของวันใหม่ วันที่เต็มไปด้วยความหวังความสุขและการเริ่มต้นครั้งใหม่หลังจากเดือนหลายเดือนของความพยายามและการเปลี่ยนแปลง คิมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง มองโลกด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวังและให้คุณค่ากับทุกคนรอบตัว ศูนย์เด็กๆที่เขาเริ่มช่วยเหลือเล็กๆกลายเป็นสถานที่อบอุ่น เด็กๆหัวเราะมีชีวิตชีวาและคอยรอคอยคิมด้วยรอยยิ้มกว้าง คิมรู้แล้วว่าการให้และดูแลผู้อื่นไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตคนอื่น แต่ยังเปลี่ยนชีวิตเขาเองด้วย ปริญยังคงอยู่ข้างๆ คอยสนับสนุนเชื่อใจและรักเขา และคิมก็เริ่มเปิดใจเต็มที่ รู้สึกมั่นคงและปลอดภัยมากกว่าที่เคย ในวันหนึ่งหลังกิจกรรมเสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องในศูนย์ คิมและปรินนั่งมองกันอย่างเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำพูดใดๆ เพราะทั้งสองรู้ว่าพวกเขาได้พบกันในเวลาที่เหมาะสม และพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันในทุกเส้นทางของชีวิต คิมยิ้มมองปริน หัวใจเขาเต็มไปด้วยความหวังและความรัก นี่แหละชีวิตของผม เขาคิดในใจ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและความรักที่แท้จริง ดวงอาทิตย์ค่อยๆลับฟ้า แสงอุ่นส่องกระทบสองร่างที่นั่งอยู่ด้วยกัน เหมือนสัญลักษณ์ของวันใหม่ วันที่เต็มไปด้วยความหวังความสุขและการเริ่มต้นครั้งใหม่